ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำห้องน้ำนะครับ โอเค เร็วดิเฮ้ย นะครับ จาก อี พี ก่อนนะครับ ที่เราสร้างเครื่องย่อส่วนไปนะครับ นะ โอเค เร็วๆดิ รีบโหลดดิ นี่ครับ <laughs> ย่อส่วน เอาชิบหายแล้วโอ้ไม่ได้ น้องมาแกล้ง นะฮะ โอเค มาเรามาสร้างแถวๆประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะ ครับจะได้ไม่เบียดเครื่องก่อนนะครับ โอเค มาเลย นะฮะ นี่ทำห้องน้ำ มันจะมีห้องน้ำใช่ไหม มาวันนี้มาสร้างห้องน้ำ ตอนนี้ก็ ประมาณเท่าไหร่ครับ โอเค ก็ตอนตอนนี้ โอเค ห้องน้ำมันจะมีหลังคาด้วยใช่ไหม ใช่ <laughs> กูพูดกับใครวะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวๆขุดไปอีกหน่อย โอเคครับ วิธีสร้างห้องน้ำ จะสอนให้นะครับ คือก็เอาไอ้นี่มานะครับ มันเรียกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาอะไรมานะ จะต้องต้องเอาไอ้นั่นมาเดี๋ยว ไอเนี่ย นะครับ นะครับ อย่างนี้แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เทน้ำนะครับ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อันเนี้ยครับ เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ อันนั้นอ่ะ นี่ไง เออ เอาอันนี้มา เออ ทำอย่างนี้ เฮ้ย อืม อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นเปิด เฮ้ย เฮ้ย เปิดได้ไหมวะ เปิดดิ เออ นะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับ นี่ครับ กลับมา มาดูกันครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง นี่ครับ third อ๋อ third person back เออ เฮ้ย นี่ โอ้โห ขี้อยู่อะ โอเค โอเคครับ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ มา มาเรามาทบทวนจากคลิปก่อนนะครับ นี่ครับ คลิปก่อนที่ผมสร้างเรือไป สังเกตดีๆก็มันจะเป็นรูป creeper ใช่ไหม อืม ใช่ โอเค คลิป เดี๋ยวบอกนะ creeper เกิดมา โดยการที่เขาสร้าง สลับกับหมูหรือเปล่า หรือเปล่าวะ นะไม่รู้นะ ผมดูพี่แดนนี่ ที ที เอช นะครับ นั่นแหละครับ ทำให้ผมรู้ นี่นะครับ ตัวเล็กลงนะก็ดูจากเวฟอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่พี่เวฟแน่นอน ไม่ใช่ วี วี เอฟ แน่นอน อีกคนนะครับ แล้วผมเครียดก็จะมานั่งตบสลามนะฮะ นี่ครับ นี่โถส้วมเรา นี่โถส้วมเรา นี่นางขี่เออ เยี่ยม นะครับ เดี๋ยวสอนยิงธนู สอนเยอะแยะเลยเว้ยวันนี้ ไม่ได้สอนอย่างเดียวครับ สอนหลายอย่างเลย ยิงธนู อืม นะฮะ เออ ผมมีรายการใหม่มาแล้วนะ ชื่อว่า ชื่อว่า ชื่อว่าผมจะสอนให้นะฮะ เอ้ยไอ้หมู ตาย <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็ ผมวาง creeper ไว้ด้านล่างแล้ว ผมปรับเป็นโหมดมีชีวิต creeper ระเบิดบึ้ม อันนี้เหมือนกันครับ เนี่ย อันนี้เหมือนกัน แต่อันนี้มันจะไม่ใหญ่นะครับ เพราะ creeper ผมจะวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้จะแต่ก่อนนะแยกนะครับ แยกแยก creeper กับ slime slime จะอยู่ตรงนู้นนะ อ่ะ อันนี้ก็เรือมันเป็นพาหนะได้ด้วยนะ ไม่เชื่อดู เดี๋ยวเอาเรือนี้จะได้ไม่ชนกับเรืออื่น <laughs> โอ้โห โคตรเจ๋งครับ โคตรจะเจ๋ง นี่เรือ เรือขั้นเทพ เรือยิงธนูเว้ย ปึ๊บ โอเคครับ เยี่ยม ก็ช่วยมานะครับ ก็ขอแค่นี้เลยครับ เออ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ โอเค ตอรีสวัสดีครับ อืม เรือ ดูเรือสิ ตอนนี้สวัสดีครับ